สวัสดีครับเจอกับผมหมอกฤษณ์Surely กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะวันนี้เราจะมาเจาะดวงชะตาของท่านที่เกิดในเดือนเมษาในเดือนพฤษภาคมนะครับในช่วงครึ่งปีหลังนะฮะ 2558 นะครับเราจะมาดูกันนะฮะว่าคนที่เกิดในเดือนเมษายนช่วงครึ่งปีหลัง 2558 เนี่ยนะครับชะตาชีวิตของเขาจะเป็นยังไงกันบ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินอุปสรรคเรื่องของความรักอะไรต่างๆนะครับมาดูกันเลยครับผมหมอกฤษณ์Surelyครับพอเปิดไพ่ขึ้นมาปั๊บเนี่ยนะฮะปีนี้ในช่วงครึ่งปีหลังของท่านที่เกิดในเดือนพฤษภาคมหาโอกาสไปทำบุญ หาโอกาสไปไหว้พระปีนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะพบเจอพระอริยะมีเกณฑ์ที่จะพบเจอผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือส่งเสริมในเรื่องของการทำงานแม้การงานของคุณในช่วงครึ่งปีหลังจะนิ่งๆแต่คุณกำลังจะมีโอกาสก้าวหน้าไปสู่ความสำเร็จผู้หลักผู้ใหญ่จะช่วยเหลือส่งเสริมโดยเฉพาะคุณสุภาพบุรุษจะมีสุภาพสตรีคอยช่วยเหลือส่งเสริมทำให้การงานของคุณก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปเพราะนั้นเนี่ยนะครับปีนี้บุญกุศลของท่านที่เกิดในเดือนพฤษภาคมจะส่งผลให้คุณได้พบกับความสำเร็จในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับคุณจะต้องใช้โอกาสอย่าเปลืองมากและที่สำคัญหาโอกาสสร้างโอกาสให้กับตัวเองด้วยการใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองที่มีอยู่ต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคต่างๆอย่าย่อท้อและความสำเร็จจะเป็นของคุณในที่สุดนะครับทางด้านการเงินปีนี้แม้ว่าผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือในเรื่องการเงินการงานมีโอกาสก้าวหน้าได้รับตำแหน่งได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งการเงินมีโอกาสเพิ่มขึ้นจากเดิมที่เคยได้รับก็สูงขึ้นอีกแต่คุณมีเกณฑ์ที่จะสูญเสียเงินจากการใช้จ่ายหรือว่าจากการเสียเงินแบบคาดไม่ถึงเหมือนกับการบางทีบางครั้งขับรถไปแล้วรถเกิดชนหรือเกิดไปเฉี่ยวชนกับมอเตอร์ไซค์กับคนเดินถนนเพราะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังแต่ก็ไม่ได้รุนแรงอะไรมากนะครับแต่มีเกณฑ์ที่จะเสียเงินอยู่เพราะนั้นต้องระมัดระวังให้ดีนะครับส่วนใครที่ทำงานเป็นลูกจ้างเขาในช่วงเดือนมิถุนายนระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับคุณจะรู้สึกเบื่องานอยากจะเปลี่ยนงานอยากจะ หาอะไรใหม่ๆที่มันทำแต่ยังไม่ใช่เวลาที่จะเปลี่ยนงานนะครับคุณยังมีโอกาสที่จะก้าวหน้าในงานที่ทำถ้าเพียงแต่คุณนำความรู้ความสามารถของคุณที่มีอยู่กลับออกมาใช้แล้วคุณจะต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคได้อย่างสบายๆปัญหาอุปสรรคในตอนนี้เนี่ยดูเหมือนจะไม่มีเอกภาพในการทำงานเสมือนการพายเรืออยู่ในอ่างคุณจะรู้สึกว่ากิจกรรมหรือการงานอะไรต่างๆที่คุณทำลงไปจะถูกเพื่อนร่วมงานหรือว่าถูกคนอื่นแก่งแย่งเอาไปหมดทำให้คุณรู้สึกท้อแท้สิ้นหวังแต่ขอให้คุณจงใช้ความมุ่งมั่นอดทนและต่อสู้เข้าไปแล้วคุณจะผ่านพ้นมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากนะครับสำหรับคนที่เกิดในเดือนพฤษภาคมนะครับและที่สำคัญเนี่ยใครที่กำลังจะเรียนต่อปริญญาโทปริญญาเอกนะครับคุณกำลังก้าวหน้าในเรื่องการเรียนคุณเป็นคนที่ใฝ่เรียนคุณเป็นคนที่พร้อมที่จะร่ำเรียนให้มันสูงขึ้นบางทีบางครั้งในปริญญาเอก2ใบ3ใบก็เป็นไปได้สำหรับคนที่เกิดในเดือนพฤษภาคมและที่สำคัญเนี่ยนะครับปีนี้เป็นปีแห่งบุญกุศลโดยแท้ใครที่เกิดในเดือนพฤษภาคมหาโอกาสไปทำบุญไหว้พระสวดมนต์ทำสมาธินะครับโดยการยึดหลักทางคำสอนขององค์พระพุทธ พระพุทธเจ้านะครับท่านสอนมายังไงทำอย่างนั้นหรือถ้าอยากให้ดีก็ลองไปประพฤติปฏิบัติธรรมหาครูบาอาจารย์มาช่วยเสริมเติมแต่งในเรื่องของการทำสมาธิบ้างจิตใจของคุณจะสูงขึ้นแล้วก็ผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ยังมีข้อเสียอยู่นิดนึงสำหรับท่านที่เกิดในเดือนพฤษภาคมคุณจะเป็นคนที่กังวลใจคิดมากและที่สำคัญเนี่ยนะครับคุณไม่ค่อยจะยอมเปลี่ยนแปลงอะไรได้ง่ายอันนี้คือข้อด้อยที่จะทำให้คุณมีโอกาสทางด้านการงานเนี่ยมันต่ำลงไป แต่ถ้าคุณลองปรับตัวเองจูนตัวเองสมัยยอมรับสภาพยอมรับอะไรใหม่ๆบ้างคุณยังมีโอกาสที่จะก้าวหน้าไปสู่ความสำเร็จได้นะครับ สำหรับท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับปีนี้ในช่วงครึ่งปีหลังนะครับในช่วงคนที่เกิดในเดือนพฤษภาคมต้องระมัดระวังการไม่มีเอกภาพในเรื่องการเงินระวังในเรื่องการเงินจะติดขัดบ้างแต่แม้คุณจะหมุนเงินเก่งยังไงก็ตามแต่ก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งหรืออีกกรณีนึงก็คือคนงานหรือว่าลูกจ้างเนี่ยจะมีเรื่องปัญหาคาใจกันมีเรื่องทำให้คุณต้องเดือดเนื้อร้อนใจอยู่บ่อยในช่วงประมาณ 1-2 เดือนจากนี้ไปนะครับ ส่วนใครที่คบหาดูใจอยู่กับเพศกับคนต่างวัยหรือคนสูงวัยกว่านะครับปีนี้เนี่ยนะครับมีเกณฑ์ที่จะมีความสัมพันธ์เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นในเรื่องความรักนะครับบางทีบางครั้งเนี่ยใครที่กำลังคบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าปีนี้มีเกณฑ์ดีหรือว่าใครที่ห่างหายกับคนรักเก่าเลิกลากันไปนานมีโอกาสได้วนกลับมาหากันอีกโดยเฉพาะในช่วงกันยาตุลานะครับนะฮะกันยาตุลาเนี่ยมีเกณฑ์ที่ได้พบเจอเพื่อนเก่าที่ห่างหายไปนานหรือว่าบางทีบางครั้งคุณอาจจะเจอปุ๊บปั๊บผู้หญิงถูกใจที่อายุน้อยกว่าและที่สำคัญน่ารักน่าชังไปซะหมดทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองชัดเจนแล้วนะกับเรื่องความรักประมาณนี้นะครับในช่วงประมาณเดือนมกราคมใครที่อยากจะเรียนต่อช่วงเดือนมกราคมคุณมีเกณฑ์เดินทางแล้วถ้าสมมุติใครที่กำลังจะ หางานใหม่หรืออยากจะหาประสบการณ์ใหม่ๆในช่วงประมาณมกราคม 2559 สำหรับท่านที่เกิดในเดือนพฤษภาคมมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไกลและอีกอย่างหนึงเนี่ยนะครับเกณฑ์การเดินทางไกลของคุณกำลังจะนำมาซึ่งความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ทำให้คุณรู้สึกว่าภูมิใจภาคภูมิใจกับตัวเองซะเหลือเกินแต่ที่สำคัญเนี่ยคุณอย่าหลงและก็อย่าลืมตัวเองพยายามหาโอกาสไปไหว้พระอรหันต์ของตัวเองก็คือคุณพ่อคุณแม่บ้างหาโอกาสไปทำบุญหาโอกาสพาท่านไปวัดไปไหว้พระไปสวดมนต์ทำสมาธิแล้วสิ่งเหล่านี้จะเป็นบุญกุศลตามติดย้อนตอบสนองกลับมาทำให้คนที่เกิดในเดือนพฤษภาคมโดดเด่นมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องของการเงินเรื่องของความรักปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆจะมีขึ้นบ้างก็คือจากเรื่องของการงานคุณจะเบื่องาน เป็นเพราะว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างดูมันมีปัญหาติดขัดไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานที่ทะเลาะเบาะแว้งกันนี่คือสาเหตุที่คุณเบื่องานอยากจะเปลี่ยนงานหรืออีกกรณีนึงก็คือเรื่องของการเงินบางทีบางครั้งคุณได้เงินมารายจ่ายมันเยอะคุณอาจจะรู้สึกว่ารายรับกับรายจ่ายมันไม่ค่อยแมทกันสักเท่าไหร่ทำให้คุณอยากเปลี่ยนงานแต่คุณต้องทนไปสักพักหนึ่งช่วงประมาณเดือนกรกฎาคมสิงหาการงานคุณจะเริ่มดีขึ้นตามลำดับนะครับกรกฎาคมสิงหากันยาตุลานะครับหากแม้ใครที่เกิดในเดือนพฤษภาคมเนี่ยนะครับอยากออกมาทำธุรกิจส่วนตัวโดยเฉพาะในช่วงประมาณเดือนกันยาเดือนกรกฎาสิงหานะครับ ใครที่อยากจะทำธุรกิจส่วนตัวหากแม้คุณมีความเชี่ยวชาญด้านเกี่ยวข้องกับเด็กไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนสอนเด็กเนิร์สเชอรี่รับเลี้ยงเด็กนะครับอาหารเกี่ยวข้องกับเด็กอาหารการกินพวกกาแฟโอวัลตินอะไรต่างของเด็กนมผงเด็กเสื้อผ้าเด็กคุณทำแล้วโดดเด่นมากเพราะนั้นลุยได้เลยนะครับเรื่องของธุรกิจเกี่ยวข้องกับเด็กคนที่เกิดในเดือนพฤษภาคมค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยนะฮะปีนี้คนที่เกิดในเดือนพฤษภาคมในช่วงครึ่งปีหลังดวงของคุณค่อนข้างที่จะโดดเด่นมีโอกาสได้พบเจอพระอริยะมีโอกาสเดินทางไกลและพบเจอได้ฝากตัวเป็นศิษยานุศิษย์ของพระสุปฏิปันโนและอีกอย่างหนึ่งคนสุภาพสตรีนะฮะกำลังจะมีโอกาสประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานหากแม้คุณหวังหรือตั้งใจอะไรไว้ 1-2 เดือนนี้คุณมีโอกาสที่จะได้แน่เพราะคุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถหากแม้ใครที่ทำธุรกิจพวกประเภทขายส่งเหล้าเบียร์บุหรี่คุณกำลังจะประสบความสำเร็จเพราะความสามารถของคุณเองนะครับทางด้านความรักก็เช่นเดียวกันคุณอาจจะเจอคนสูงวัยกว่านะครับแล้วที่สำคัญคุณจะรู้สึกว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะเคารพเชื่อฟังผู้ใหญ่คนนั้นมากนะครับผู้ใหญ่คนนั้นคุณก็กำลังมีเกณฑ์ที่จะพบเจอคนที่อายุน้อยกว่าทำให้ความรักของคุณเข้ากันได้อย่างไม่มีปัญหาอะไรนะครับทางด้านการงานการเงินความรักอุปสรรคอะไรต่างๆก็มีจากเรื่องของการใช้จ่ายในเรื่องการเงินบางทีบางครั้งมันอาจจะไม่สมพงษ์กันสักเท่าไหร่นักในเรื่องการเงินนี่คืออุปสรรคนะครับแต่โดยรวมแล้วเนี่ยนะฮะดวงของท่านที่เกิดในเดือนพฤษภาคมปี 2558 ไปจนกระทั่งถึงเดือนกุมภาพันธ์ 2559 ในช่วงครึ่งปีหลังดวงของคุณโดดเด่นหาโอกาสไปทำบุญไหว้พระนะครับไปโรงพยาบาลสงฆ์ไปกราบไหว้พระอริยเจ้าหรือว่าไปฝากตัวเป็นศิษยานุศิษย์มันฝึกสมาธิวิปัสสนาและดวงของคุณจะโดดเด่นมากกว่าที่เป็นสำหรับใครที่อยากจะรู้ว่าชะตาชีวิตของตัวเองเป็นยังไงดวงความรักการงานการเงินเป็นยังไงกับผมหมอกิตโชลี่แบบเจาะลึกก็โทรเข้ามาได้ที่เบอร์เดิมก็คือ 0911451591 สำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนขอบคุณมากนะครับที่อุตส่าห์ติดตามคลิปของผมแล้วเจอกันใหม่กับคนที่เกิด เดือนต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ